มา มาลูกมา ข้าวร้อนนะ ห้ามกินไวนะ ใครกินไวลิ้น อ้าว ไอ้ดำนั่นมันเป็นหรือมันตายนะ ฮะ อย่าลูก อย่ากัดกัน ข้าวร้อนลูก ข้าวร้อน อ้าว มันตายหรือมันหลับเนี่ย ฮะ ฮะ ดำ ข้าวติดคอตาย ตาย โธ่ ทั้งใครเอาข้าวมาให้เนี่ย อุ้ย ตาย ตายนี่ ข้าวติดคอตาย อุ้ย นึกว่าหลับ โอ้ ทั้งเอ้ย ใครเอาข้าวเม็ดอะไรมาให้เนี่ย อย่าลูก อย่า ตายแล้ว ว่ามันธรรมดามันต้องวิ่งมาแล้วเนี่ย ใครเอาข้าวเม็ดอะไรมาให้นั่นน่ะ มันจะกินเรื่องเร็วเลยเนี่ย ไม่มีใครเห็นเลยอะ โอ้ ทั้งเอ้ย มา ทำไงวะนั่นไหน ดำ โอ้โห กินให้หมดก่อนลูก ไป ไปกินให้หมดก่อน ไปกินให้หมดก่อน แน่ แน่ เดี๋ยว อ่ะนะ อ่ะ เอาไป จะห่วงทำไมเนี่ย ให้ลูกกินมั่งสิ แบ่งให้คนอื่นเขากินมั่งสิ เอาลูก อ่ะ มันร้อนลูก มันร้อน ให้มันเย็นก่อน ให้มันเย็นก่อนนะ อ่ะลูก อ่ะ อ่ะ มาค่ะ อ่ะ มาเร็ว ไอ้นั่นมันทำไมชอบกัดจังเลย ไอ้ข้าวมันชอบกัดตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย โอ้ ทั้งเอ้ย ใครเอาข้าวแบบนี้มาให้กินเนาะ ไปลูกไป หมดแล้ว หมดแล้ว แม่จะไปแล้ว ข้าวติดคอตาย ตายคากองข้าวเลย ไอ้ดำ ดูแม่มัน ลูกอยู่ไม่ดูหรอก ลูกตายดู ไอ้นวล ไอ้นวล ไอ้ขาวนี่มันทำไมอย่างนี้วะ ดำลูกไอ้แดง ไปแล้วไม่ต้องตามมา ล้มคากองข้าวเลยตั้งแต่เมื่อไหร่ ตัวตอนเที่ยง คอแข็ง